ถ้ารู้สึกว่าตัวหนังสือในมือถือของเรามันเล็ก มองเห็นไม่ค่อยชัด สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มขนาดตัวอักษรในมือถือของเราให้ใหญ่ขึ้น มองเห็นได้ชัดขึ้นได้นะครับ มาดูขั้นตอนแบบง่ายๆพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้เรากดเข้าไปที่การตั้งค่าในมือถือนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ มือถือ Android แต่ละรุ่นอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย หลักๆแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆหาเมนูที่เขียนว่า แสดงผล การแสดงผล จอแสดงผล ประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วให้กดเข้าไป เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราหาเมนูที่เขียนว่า ขนาดตัวอักษร ขนาดอักษร แบบอักษร ประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วให้เรากดเข้าไป จากนั้นนะครับมันจะมีหน้าตาประมาณนี้ขึ้นมาให้เราปรับตัวอักษรในมือถือ Android ของเรานะครับ ทางด้านซ้ายนะครับมันก็จะเป็นขนาดตัวหนังสือที่เล็กลง และถ้าเราอยากจะเพิ่มนะครับให้เราปรับไปที่ขนาดตัวหนังสือที่ใหญ่ตรงนี้ เพื่อนๆนะครับก็เลือกปรับขนาดตัวอักษรตามความต้องการของเราได้เลยนะครับอาจากตัวอย่างนะครับจะปรับเป็นใหญ่สุดเลย เมื่อปรับเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราลองออกจากหน้านี้ เพื่อไปเช็คดูนะครับว่าเราชอบหรือไม่ นี่นะครับ ถ้าออกมาแล้วนะครับ เมนูการใช้งานต่างๆ ในมือถือของเรานะครับ ก็จะมีขนาดตัวอักษรที่ใหญ่ขึ้น รวมไปถึงถ้าเราเข้าใช้งานแอปในมือถือ ตัวหนังสือในมือถือเรานะครับ ก็จะมีความใหญ่เห็นได้ชัดเจนมากขึ้น และรวมไปถึงข้อมูลการใช้งานแอปต่างๆนะครับ ก็จะมีขนาดตัวอักษรที่ใหญ่เห็นได้ชัดขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับก็ลองไปปรับใช้งานตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ ถ้าเราปรับแล้วนะครับ รู้สึกว่าตัวหนังสือนะครับมันใหญ่เกินไป เราไม่ชอบ ก็สามารถกลับเข้าไปที่หน้า ขนาดตัวอักษร เสร็จแล้วนะครับ ลองปรับขนาดตัวอักษรให้เล็กลงมา ลงมาอยู่ในจุดที่เราชอบได้เลยนะครับสำหรับมือถือ Android นะครับก็ลองใช้วิธีนี้ไปปรับกันดูนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการเพิ่มขนาดตัวอักษรในมือถือ Android หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ